ต่อไปนะครับเราจะทำภาพเด็กคนนี้ให้หายไปนะครับ กลับมาที่ Photoshop นะครับ ไปที่ไฟล์ Open แล้วก็เปิดภาพเด็กนะครับขึ้นมา ในการที่เราจะ ตกแต่งภาพใดๆก็ตามนะครับ ครูแนะนำว่าให้เรา Copy Layer ใหม่ขึ้นมานะครับ อย่าทับภาพเดิมนะครับ ลาก Background นะครับลงมาที่ Layer นี้นะครับผมเอ้ยลาก Background ลงมาที่ไอคอนนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นสอง Layer ขึ้นมานี้นะครับ แล้วเราก็ควรจะเซฟงานนะครับ เป็นชื่ออื่นนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟ นะครับ แล้วก็เลือกนะครับเป็นเอ่ออย่างเช่น manipulate นะครับ manipulate manipulate ก็คือเป็นการจัดการภาพตกแต่งภาพนะครับ manipulated นะครับผม แล้วก็ save พอ save นะครับ เพื่อจะได้ไม่ไปทับงานเก่านะครับ ต่อมานะครับเราจะทับแทนภาพเด็กคนนี้นะครับ ด้วยท้องฟ้านะครับ จะได้ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้หายไปนะครับ เครื่องมือที่เราต้องใช้ก็คือ Clone Stamp นะครับ Clone Stamp นะครับ Clone Stamp เนี่ย มันสามารถจะปรับขนาดได้นะครับ ของฝีแปรงนะครับ ว่าเป็นขนาดเล็กหรือใหญ่นะครับ เส้นผ่าศูนย์ไปที่ brush นี้นะครับผม แล้วก็เลือกขนาดแปรงเล็กหรือแปรงใหญ่ได้นะครับ แล้วก็เลือกความเข้มนะครับของแปรงว่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับเลือกความเข้มได้ อันนี้ก็จะเป็นแปรงที่ ใหญ่ขึ้นจากเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดนะครับผมที่จะต้องไปที่เมนูข้างบนตลอดเวลาเนี่ย ให้เราเลือกตรงบอใบไม้กับลอลิงนะครับ ที่อยู่บนคีย์บอร์ดได้นะครับ มันถ้าเป็นบอใบไม้นี่จะเล็กลงนะครับ ถ้าเป็นลอลิงนี่จะ ใหญ่ขึ้นนะครับ วิธีการเลือกนะครับผม ไฟล์นะครับ Clone Stamp เนี่ยมันจะเป็นการแทนที่พิกเซลนะครับ ด้วยต้นทางกับปลายทางนะครับผม ถ้าเกิดเราจะเลือกต้นทางนะครับ ให้เรากด alternate ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ เคอร์เซอร์เราจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วเราคลิกหนึ่งครั้ง คอมพิวเตอร์จะจำได้ว่าตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเขาเรียกต้นทางนะครับ แล้วก็ เลื่อนนะครับ เคอร์เซอร์มาไว้บริเวณที่เราต้องการจะแทนที่ด้วยพิกเซลต้นทางเมื่อกี้นะครับ ลองคลิกดูหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเลื่อน มันจะเลือกอ่าคอมพิวเตอร์จะเลือก พิกเซลที่เราเลือกไว้เป็นต้นทางเมื่อกี้นะครับผม มาแทนที่ภาพของเรานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะดูมีความใกล้เคียงนะครับ ถ้าเกิดเราทำผิดนะครับผมทำผิดนะครับ เมื่อกี้เราเลือกผิดนะครับ ให้ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ History นะครับ เราลองดูนะครับ มันสามารถจะย้อนกลับไปได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่เลื่อน scroll down ลงมาข้างล่างสุดนะครับ เราลงไปที่ขั้นเมื่อกี้หนึ่งครั้งนะครับ มันจะย้อนกลับไปได้นะครับ ถึงหลาย ๆ ครั้งนะครับ เราลองดูว่าเราเริ่มต้นทำผิดตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ลองดูนะครับ สมมุติเราเริ่มผิดตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ก็ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ ลอง Clone Stamp ใหม่นะครับ อันนี้ก็ยังผิดอีกนะครับ เอาใหม่กลับไปนะครับ อาจจะต้องเลือกบริเวณต้นทางใหม่นะครับ เพราะไม่งั้นจะไปไปใช้ภาพเด็กเสื้อแดงเมื่อกี้นะครับ เราต้องเลือกบริเวณใหม่นะครับ กด Alternate แล้วคลิกนะครับ แล้วเลือกปลายทางนะครับนะครับ ในภาพหนึ่งภาพเนี่ยอาจจะต้องเลือกต้นทางปลายทางใหม่หลายครั้งนะครับ เพื่อให้มันเกิดความเนียนที่สุดนะครับเราเลือกได้นะครับ หลายๆครั้งนะครับ ในบางครั้งนะครับ เราต้องปรับขนาดฝีแปรงด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นขนาดฝีแปรงเล็กนะครับ บางทีอาจจะทำให้ภาพเนี่ยมันดูเป็นรอยรอยนะครับผม ถ้าเกิดเลือกฝีแปรงที่ขนาดที่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะสวยงามนะครับ กลมกลืนนะครับ อันนี้ต้องใช้การฝึกฝนนะครับ แล้วก็ต้องปราณีตนิดนึงนะครับ ทำครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมือนนะครับผม ต่อมานะครับ พอไปถึงบริเวณที่เล็กๆนะครับ เราก็ต้องใช้ฝีแปรงเล็กลงไปนะครับ ขนาดหัวแปรงเล็กลงนะครับ นะครับ ขนาดหัวแปรงที่เล็กลง พอหลังจากนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะไม่เรียบเนียนนะครับ เราต้องใช้ Spot Healing Brush Tool นะครับ มาช่วยนะครับ หลักการก็คล้ายๆกับ Clone Stamp นะครับ ให้เลือกต้นทางนะครับ นะครับ อ๋อ ไม่ต้องเลือกนะครับ ก็เลือกไปนะครับ มันจะทำให้มันกลมกลืนมากขึ้นนะครับ ใช้ทาทาไปนะครับ นะครับ ใช้ทา มันก็จะไม่เป็นปื้นเหมือนที่เราใช้ Clone Stamp นะครับ ถ้าเกิดเราผิดนะครับ ย้อนกลับได้นะครับ บางทีฝีแปรงใหญ่นี้ก็จะทำให้มันกลืนมากกว่าเดิมนะครับ เอาละครับผมนี่ก็คือการใช้ Photoshop ในการตกแต่งภาพนะครับ แล้วเราก็อย่าลืมเซฟงานนะครับ เวลาเซฟนะครับ เอ่อเนื่องจากมันมีหลาย layer เนี่ย คอมพิวเตอร์จะบังคับให้เราเซฟเป็น พี เอส ดี นะครับ แล้วก็เซฟเป็น พี เอส ดี ไว้อันหนึงนะครับ แล้วก็เซฟเป็น JPEG ไว้อีกอันหนึ่งนะครับ กด Save as นะครับ แล้วก็ JPEG นะครับ แล้วก็ใช้ชื่อ ไอ ดี ของเรานะครับ แล้วก็เขียนคำว่า boy นะครับ แล้วก็ underscore manipulation manipulated นะครับ อันนี้เป็นภาพที่แก้ไขแล้วนะครับ แล้วก็กด save นะครับ เนื่องจากพื้นที่เรามีเยอะนะครับ เราสามารถจะทำเป็น quality สิบสอง maximum ได้เลยนะครับ คลิกโอเค เท่านี้แหละครับคือการตกแต่งโดยการใช้ Clone Stamp